สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านพบกับพี่เอ๋ใสอีกแล้วนะคะ 18 โมงหายไปนานมาก ต้องขอบอกว่ามันเพิ่งเลิกพัก เลิกเพิ่มรอบเข้าสู่โหมดทำงานปกติแล้วชีวิตของพี่เอ๋ใสก็เลยเป็นปกติขึ้นมา ก็มาเล่าตามสัญญาให้ฟังนะคะ ที่พูดว่าหนุ่มตี๋ใส่แว่นอ่ะไม่ ถ้าเกิดว่าใครติดตามพี่เอ๋จะรู้ว่าหนุ่มตี๋ใส่แว่นนั้นประวัติความเป็นมาเขาคือใครอะไรยังไงที่เคยเกริ่นมาตั้งนานแล้วหนุ่มตี๋ใส่แว่นกับลูกสาวแสนสวยคือสวยมาก สวยแบบว่าทุกคนต้องสะพรึงให้การยอมรับว่ามันคือความงามแบบว่าสวยระดับประเทศจริงๆคือเขาเป็นคนที่สวย perfect จริงๆและลูกสาวของเราเนี่ยก็ไปเอากับ ไอ้หนุ่มตี๋ใส่แว่นนั่นหลายครั้งมากนางก็มาเล่าให้ฟังเราก็บอกว่าหัวเราขี้คักเยอะมาก และมันคือแมตช์หนึ่งที่มันคือแมตช์ที่มันคือแมตช์ทรงค่าและความทรงจำน่าจดจำที่ดี คือมันน่าแบบว่า remember อยู่ในเส้นใยฝอยๆของสมองของเราอะนะอ่ะก็คือว่าเรื่องของเรื่องเนี่ย ชีไปเอากันหลายครั้งแล้วจนแบบว่า มันกระเทยก็คงจะเด็ดอะผู้ชายก็คงจะดวงคือเด็ดดวงพวงผกา คือมันจูนกันจุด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 คือการมีเซ็กส์เนี่ยมันว่ากันไม่ได้เลยว่า ถ้าเกิดว่าเซ็กไม่เลิศผู้ชายก็คงจะไม่สานต่อนี่ว่ามันก็คงจะเซ็กเลิศหรือว่าอีนั่นสวยหรือว่าองค์ประกอบใดๆเราก็ไม่ทราบได้นะ วันนั้น นัดกันไปเอาอีกรอบ แล้วผู้ชายคือแบบว่า ไม่ต้องพูดนะคือผู้ชายคือเป็นคนที่ดูสะดุดตาหน้าเอาคือเรามองครั้งแรก first picture ครั้งแรกคือมันน่าเอามาก แล้วผู้ชายสูง180กว่า เสียงห้าวหาญข้างในเออเออเออผู้ชายที่เสียงว่าแอคโคว่าเออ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 เหมือนเสียงเหมือนควายใหญ่ๆอะมันจะมีเสน่ห์มากเข้าใจไหมแล้วผิวพรรณผู้ชายลื่นมาก หุ่นแบบสะโอดสะองกำลังดี แล้ววันนั้น ที่แมทที่มันเด็ดดวงน่ะ ก็คือว่า กระเทยก็ คลิกกับผู้ชายก็ให้ผู้ชายนอน แล้วให้ผู้ชายผู้ชายก็กำลังเล่นเกม ผู้ชายก็ชอบแบบเล่นเกม อีนางกระเทยก็เปิดควยเลยค่ะลูดซิปควักควยออกมาทำการดูดดูดดูดผู้ชายก็จะวางเกม ผู้ชายก็จะวางเกม กระเทยก็ว่าอย่าวางเล่นเกมไปเล่นเกมไปคือกระเทยต้องการที่ จะเล่นควยแบบ ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้เพราะควยของผู้ชายเนี่ย สวยมากเพราะลูกสาวเราบอกว่า คุณแม่ผู้ชายคุยสวยมากคือสวยมากถึงมากที่สุด10ให้10ผู้ชายคุยสวยแบบว่ามันเลิศมากแล้วมันพอดีหีหนูเลยคือมันเลิศมาก อีนางก็เล่นคุยดูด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 อ่อนอ่อนปุ๊บก็ดูดดูดดูดใหม่เล่นถูหน้าถูตาถูหน้าอุ้ยถูหัวแล้วก็สารพัดสารเพเคาะเคาะกะโหลกแบบว่าปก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 แบบว่า เจิมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไอ้ตรงเนี้ยนะ เสร็จปุ๊บ อีนางกระเทยก็เกิดอาการแบบว่ามันมากก็ดูดูดูผู้ชายก็เสียวอะแบบว่าเล่นเกมผู้ชายก็หัวเราะคิกคิกคิก และอีนะและอีนางกระเทยก็ว่าอดรนทนแบบไม่ไหวนะอีนางกระเทยก็อดรนทนแบบไม่ไหวคือแบบ กูเนี่ยต้องอาจจะเอาละก็เลยจากการถอดแว่นผู้ชายค่ะ แล้วก็บังคับผู้ชายเล่นเกมเหี้ยไหมบังคับผู้ชายเล่นเกม แล้วผู้ชายก็ตามองไม่เห็น ผู้ชายก็หยุด หยุดอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็เอาเกมลงเงี้ย แล้วก็แบบ ผู้ชายคงจะอายไม่กล้าพูดว่าตัวเองมองแบบไม่เห็นอีนางกระเทยก็ อ้าว อยู่ทำไมเล่นเกมต่อสิผู้ชายก็อมยิ้มอีนางกระเทยก็เล่นต่ออย่ามองอายกระเทยก็บอกอย่ามองอายผู้ชายก็บอก ถึงมองก็มองไม่เห็นอ้าวทำไมอ่ะก็เล่นถอดแว่นตาภาพมันมัวมันมองอะไรไม่เห็นเลยอีนางกระเทยก็เหี้ยอุ้ยตายขอโทษทีเธอใส่แว่นตาใหม่อีดอกใส่แว่นตาใหม่เล่นคุยต่อเสร็จปุ๊บไม่สาแก่ใจอีช้อย หยิบเกมวาง ผู้ชาย และอี หยิบเกมวางนะพอหยิบเกมวางเสร็จปุ๊บกระเทยก็นั่งเทียนแบบปุ๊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 บแล้วก็ เพราะว่า กระเทยเนี่ยกลัวแบบผู้ชายน้ำแตกก่อนไงหยิบเกมให้ผู้ชายเล่นใหม่แล้วก็นั่งเทียนปุ๊บปุ๊บผู้ชายก็โอ้ยเสียวห่าว่ะ <laughs> เสียวว่ะอีกระเทยก็เหี้ยบังคับผู้ชายเล่นเกมต่อคือไม่อยากให้ผู้ชายเสร็จนะคือแบบต้องการที่จะดื่มด่ำรสชาตินี่แบบให้นานที่สุดเท่าที่นานได้อีดอก ผู้ชายก็เล่นเกมต่อคือผู้ชายไม่ไหวแล้วเข้าใจไหมผู้ชายก็จะวางเกมอีกระเทยก็ไม่ยอมให้เล่นเกมต่อจนแบบ ผู้ชายไม่ไหวก็ต้องวางผู้ชายก็จัดการเย็ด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 แล้วผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่มีแบบว่า เซ็กที่มันลดมากคือนางบอกว่าท่าบางท่าที่ไม่เคยเจอก็เจอกับผู้ชายคนนี้นะพอเย็ดๆและช่วงจูบปากอีดอกแว่นตามันก็ไปเกี่ยวหน้าอีนางผมอีกระเทยใช่ไหมผู้ชายใส่แว่นและไอ้ขาแว่นตรงเนี้ยมันไปเกี่ยวใส่ผมกระเทยมันก็ติดแงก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 อยู่ซึ่งกำลังนั่งเทียนแงกแงกแงกก็ได้ถอดแว่นมาสางผมแล้วก็วางอ่ะพอวางพอถอดแว่นจูบอีกผู้ชายก็มองไม่เห็นอีดอกก็เสียบแว่นใส่แม่เข้าถอดเข้าถอดออกกับแว่นตาไม่รู้ว่าใครเคยกับเอาผู้ชายสายตาสั้นมากๆเจอเหตุการณ์นี้หรือเปล่า และช่วงที่แบบว่าเวลาเย็ดเนี่ยมันเกิดอาการทุลักทุเลมากคือว่าไอ้แว่นไอ้เจ้ากรรมเนี่ยเดี๋ยวก็ไปเกี่ยวผมเกี่ยวผมเกี่ยวผมอีนางกระเทยก็ต้องหยุด stop ก่อนพัก stop please มวยพวงพกาของนางคือนางก็เป็นคนที่รวบผมและสวยมวยพวงและเรือนร่างสรีระเลิศมากแล้วผู้ชายก็เย็ดนางท่าหมาพอเย็ดแล้วผู้ชายก็จูบหลังจุ๊บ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  หลังเนียนจังเลยอะผิวเนียนจังเลยผู้ชายก็จุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วผู้ชายก็จุ๊บก้นจุ๊บแล้วก็ตบก้นเพี้ยอีนางกระเทยตกใจอุ้ยไอ้สัตว์อะ ผู้ชายก็อุ๊ยขอโทษอุ้ยตายละ หลุดผู้ชายก็อุ๊ยขอโทษกระเทยก็ จะมากระเทยคิดอยู่ในใจดอกจะมาเล่นบทเซ็กไอ้ฝรั่งชาติสัตว์คิดอยู่ในใจอะไรเงี้ยนะแต่ด้วยความที่ว่าแม่นางเลิศไงแล้วผู้ชายเย็ดแรงมากเย็ดรัวแบบเร็วมากแบบว่าปั๊บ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 แล้วผู้ชายมีศิลปะในการเย็ดคือเย็ดแบบว่า ธรรมดาผู้ชายส่วนใหญ่จะเย็ดเย็ดเย็ดพอจะแตกแล้วหยุดเย็ดเย็ดจะแตกแล้วหยุดใช่ไหมแต่ไอ้คนนี้คือมันมีศิลปะคือมันจะแตกแล้วมันก็แอปเปลี่ยนท่าจะแตกแอปเปลี่ยนท่าคือมันเป็นคนที่แบบคือเย็ดเป็นนะผู้ชายที่มีศิลปะในความเย็ดแล้วก็เย็ดนิ่มนวลมากและนางบอกว่าตอนผู้ชายน้ำแตกนะคุณแม่ตอนผู้ชายน้ำแตกนะเราก็ถามอีดอกแตกท่าไหนมึงบอกกูมาแตกท่าไหนคุณแม่ก็อยากรู้ก็อยากรู้สิอีสัตว์จริงๆกูก็อยากกินผู้ชายแต่ผู้ชายไม่กินกูคงจะแก่แล้วมั้งอีเหี้ยเสร็จ ผู้ชายเย็ดก็คือว่าผู้ชายแตกเนี่ย คือท่ากระเทยขาชิด ต้องบอกก่อนว่าท่ากระเทยขาชิดเนี่ยคือท่าผีตายมาตราสังคือนอนหงายแล้วก็ขาชิดไล่ผู้ชายอ้าขาแล้วเย็ดอีนางกระเทยเสร็จเลยจ้ะเสร็จไปสองรอบแล้วตอนน้ำแตกนะคือควยจะเข้าลึกมากคือแบบ ดันแบบลึกมากแล้วตอนน้ำแตกนะคือมันปึ๊ดปึ๊ดคือกระเทยรู้เลยว่าน้ำแตกแบบเยอะมากแล้วก็แรงมากคือแตกในถุงยางเนี่ยปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดอีนางกระเทยก็โอ๊ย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 แล้วเสร็จรอบที่สามพร้อมกับผู้ชายนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเสร็จแล้วแล้วกอดรัดผู้ชายอย่างยิ่งแล้วสภาพ คือตอนที่นัวตอนที่เย็ดกันแว่นตานอนข้างเตียงไม่ต้องว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ ขาแว่นตาตกไปข้างล่าง ไอ้เลนแว่นตาหลุดไปคือแว่นตาผู้ชายพังพินาศอีนางกระเทยก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะ ขับรถพาผู้ชายไปซื้อแว่นตาใหม่ไปตัดแว่นใหม่เพราะว่าเด็ดมาก และเขาก็ยังคบกันจนมาถึงทุกวันนี้ ก็เล่าให้ฟังนะคะ เรื่องเด็ดดวง เรื่อง 18 บวกเรื่องเยี่ยๆเรื่องเป็นยังไงน้องก็มาเล่าให้ฟังคือมันเป็นอีกมุมหนึ่งของการที่กระเทยจะมีเซ็กส์กับผู้ชายอะไรนู่นนี่นั่นก็มาเล่าให้ฟังเนาะอ่ะโอเคเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ถ้าเกิดรักกันก็ช่วยกดแชร์ไม่ใช่ว่า ไม่แบบบางทีนอยนะแบบ ส่งข้อความมาบอกว่าเออพี่เอครับผมชอบพี่เอมากเลยแต่ผมกดไลค์ไม่สามารถกดไลค์ได้นะครับ แต่ ก็ตอบว่าไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่จริงๆแล้วคือ ถ้าเกิดว่ายอดไลค์สัมพันธ์กับยอดวิวก็จะโอเค แต่คือไม่เป็นไรค่ะพี่เอ๋ใสไม่ได้ซีเรียสเพราะการทำคลิปพี่เอ๋ใสก็ไม่ได้อะไรสักบาทอยู่แล้ว โอเคก็เล่าให้ฟังคลิป 18 บวก แต่ถ้าคลิปนี้แบบว่าได้รับการผลตอบรับที่ดี ชื่นชอบที่ดี คลิปหน้ามาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ